เจเป็นคนที่แบบว่าถ้าเราหายไปเลยเขาจะไม่ตาม เพราะว่าไม่ชอบคนที่แบบว่าอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จู้จี้จุกจิกไม่
ใช่
อืม
ชอบ
ไม่ชอบตอนหลังอีเจหายหายก็เดิมอีกหายไปเลย
อ๋อ
อ่ะแล้วจุดไหนที่มันมีการแบบขอเป็นแฟนหรือ
ทางไลน์
เหรอ
ใช่เพราะว่าชีรู้สึกว่าแบบชีจะไม่ไหวแล้วเว้ยหมายถึงว่าจะแบบเป็นแฟนกันไหมถ้าไม่เป็นชีก็อาจจะถอยอะไรอย่างเงี้ยว่าอ้าวก็เป็นดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
มาเปิดรายการ
หนึ่งสองสามยังไง
ยังไงไหน
ไหนเล่า
โอเคสวัสดีค่ะต้าเหนิงค่ะ
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เธอเป็นแขกที่คนขอเยอะมากนะ
พ่อมี ถูก
แต่ไม่ชวนหนูเลยนะ
เออ
นี่ไงชวนแล้ว
มา
ชวนแล้ว
คือคิดว่าน้องยุ่งไงคือพวกเราดูชิลมากเพราะว่าจริงๆรู้จัก
นี่ไงชวนแล้ว
จริง
หนึ่งมาหลายปีแล้ว
ใช่พี่อยากรู้เลยเข้าเรื่อง
มึงเข้าเรื่องเร็วมากอ่ะต่อ
อ่า
เจไม่มีเจเลอร์ในโลกผู้ชายในนาดาวบางกอกหรือนายบายนายก็ได้คนไหนที่เป็นส
โอเค
ที่จะ
เปคเราเจเลอร์ไม่มีนะในโลกนี้
เออ
แบบพอรู้จักแล้วใช่ไหม
ใช่ที่เป็นไปได้
เออ
เฮ้ยเอาข้างนอกก่อนก็ได้เอาแค่หน้า
แค่หน้าเหรอหน้าไม่มี
ตอนนี้เป็น8 by 8
อ๋อไม่มีเลย
น่าจะเป็นผู้ชายที่แบบว่าออกเท่ๆหน่อยแต่ดูน่ารักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
สเปคมึงยากมากหนึ่งมีเล็บปะ
มี มีตัวอย่างไหม
จางกียงอย่างเงี้ยคือแบบว่าสูงๆเท่ๆแต่ว่าดูน่ารักดี
ใช่
เอาจริงคล้ายเจเลอร์นะ <laughs> มีความคล้ายเจเลอร์อยู่นะเออ
ก็มีความเท่ๆแต่น่ารักอ๋อ
อาจจะเป็นสเปคเจเลอร์โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าอยู่เขามานาน
เท่ๆน่ารัก
เออหรือจะเป็นแบบนั้น
ก็ไม่อย่างนั้น
เออจริง
แล้วถ้าเป็น
แล้วสมมติพอรู้จักอะในนายบนาย
ไม่รู้จักคิดว่าไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แล้วนึงนะพอมึงบอกว่าหน้ามึงก็ไม่ได้เลยพอรู้จักก็ไม่ได้เลย
ไม่ ไม่ คือพอหน้าแต่ละคนอาจจะไม่ค่อยมีคนที่หน้า type เดียวกันใช่ป่ะคะ
เออเออ
แต่ถ้ามีก็คงเจคงได้ไปแล้ว
เออ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่
อ่
เพราะ
า
อ
ว่าเราชอบผู้ชายแบบว่าดูเท่หน่อยแต่ตัวจริงอาจจะไม่เท่อะไร
า
อ่าจริงๆนะแต่เจเลอร์
แบบนั้น
เท่หน่อยเลย
เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าข้างนอกมันจะแบบดูแบดแบด cool ๆจริงๆดอง
เออ ข้างนอกมันดูเท่ใช่แต่ว่าเข้าไปปุ๊บรู้จักแล้วก็ไม่เท่แล้วอะไรแบบนั้น
อ๋อ
ชอบแบบนี้
แสดงว่านายบายนายก็คือไม่ได้เลย
อะไรอย่างนั้น
ถ้าต้องเลือกได้ไหมถ้าต้องเลือก
อ่ะอย่างงี้ผู้ชายไม่เหลือแล้วในโลก
ถ้าต้องเลือกนี่ว่าปอร์เช่
หนึ่ง จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
โอ้ย อินเดอร์โปเช่เป็น
หมายถึงว่าในถ้าเกิดใน
ปอร์เช่เหรอ
part นิสัยอย่างเงี้ยเลือกเช่คือรู้สึกว่าถ้าในเพื่อนทั้งหมดเช่คือดีที่สุดแล้ว
น่ารัก พวกมึงที่เหลือรู้ตัวนะ
แปลว่าอะไรวะคือแบบ
โทษนะ
แช่ก็ดีที่สุดแล้ว
คนดูเหี้ยไปเลยคนดูเหี้ยไปเลยทีเดียว
เออจริง
ไม่คือเพื่อนอื่นก็ดีแต่ว่าถ้าว่าแบบว่าดีที่สุดก็คือเช
อ่ะ เข้าเข้า
สำหรั่บ
อะไร
เข้ากับ
เขา
อย่างเงี้ยใช่
หนึ่งมัน
คิดว่าที่เหลือก็รู้ตัวว่าเป็นเช่เพราะว่าเคยทำโพลแล้วว่าแบบในพวกเราเนี่ยใครดีที่สุดก็คิดว่าเป็นเช่
เช
อ๋อเหรอปอร์เช่
แล้วเวลาพวกมันโหวตกันเองมันโหวตกันโหวตเชปะ
มันก็โหวตตัวเองบ้างแต่ว่าหนูคิดว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นเช่อยู่ดีคือใครโหวตตัวเองปุ๊บตัดทิ้งเลยเพราะว่าเนี่ยไม่ดีแล้วไม่ได้แล้ว
โอเค เนี่ยไม่ได้แล้วมึงไม่ได้แล้วโอเค
เชื่อน่ารักอะ
โอเคเป็นอย่างนั้นไป
ยากเนาะเพราะว่าถ้ามาถามพวกเราอ่ะก็โหลดโหวตตัวเองกันแน่เลยอ่ะ
พวกกูก็เคยถามคำถามเนี้ยว่าแบบผู้ชายจะจีบใครในกลุ่มมีคนนึงตอบตัวเองให้ทายว่าใคร
ไม่ใช่อีวีเลย
อีวีเฉลยเลยอีวีโอเลตมันบอกว่ามันอยากจีบตัวเอง
อ๋ออันนั้นไม่แปลกใจป่ะเคยเป็นวิโอเลตอะเป็นวิโอเลตไม่ค่อยแปลกใจเฮ้ยหนูเคยเล่าเรื่องหนูเจอผีกับวิโอเลตให้ฟังป่ะคือแบบ
ใช่ไหมกูไม่แปลกใจ
เรา
ว่าตอนนั้นจีเดสเป็นทริปทำบุญใหญ่ก็ไปทุกคนใช่ป่ะแล้วหนูได้นอนกับพี่วีพี่วีพูดว่าแบบไม่ต้องกลัวนะคนบอกว่ามึงแบบเจอผีบ่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยหนูก็กลัวกูไม่เคยเจอผีเลยมึงไม่ต้องกลัว
อืม
ไอวีพูด
ไม่เป็นไรตอนแรกก็ฟังว่าแบบตรรกะอะไรวะแบบถึงว่ามึงไม่เจอแล้วกูเจอกูจะไม่เจอกับมึงเหรอก็แบบว่าเออพี่วีแบบมันเป็นคนตรรกะตลกอยู่แล้วไงก็เลยแบบว่า ก็ถือว่า
เก่ง
ใช่
สมมติว่าเราเจอบ่อยพี่วีไม่เจอเท่ากับเราไม่เจอเห
เลย
ไม่เจอด้วย
รอวะ
เราก็เลยไม่เถียงไง
เราก็เลยไม่เถียงเพราะเราก็
อ๋อแล้วแต่ก็ได้
เออ ก็ได้เสร็จแล้วพอคืนนั้นหนูออกไปข้างนอกใช่ป่ะคะแล้วหนูอ่ะก็ไม่ออกไปข้างนอกก็คือนอนแล้วแต่ว่าเปิดไฟหมดเลยนะแล้วก็ตอนกินข้าวก่อนขึ้นมาเนี่ยแบงค์
อืม
search ว่าแบบโรงแรมเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ติด top 5 ของเอเชียที่ผีดุที่สุด
เชี่ย
อืม
แล้วมันก็ส่งให้ทุกคนในนั้นหมดเลยก็เลยแบบว่าไอ้แบงค์แล้วพวกนั้นก็ออกไปเที่ยวข้างนอกตอนคือออกไปเดินเล่นกินข้าวอะไรเงี้ยหนูไม่ออกไปก็นอนอยู่ห้องคนเดียว
แหม
แล้วไอวีไอเอาไอวีก็ไม่อยู่
ไม่อยู่ออกไปเปิดไฟทุกอย่างไปหมดตอนนี้ประมาณแบบดึกๆพี่วีกลับมาเราคิดว่าโอเคเรานอนได้แหละแล้วเราก็แบบนอนสักพักนึงรู้สึกว่าแบบได้ยินเสียงเคาะประตูแล้วก็คิดว่าเราต้องเป็นไปเปิดแล้วแหละรู้สึกว่าเหมือนพี่วีอ่ะมันเหมือนแบบเมาอ่ะแล้วก็มาบอกว่าแบบเอ้ยไปเปิดประตูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าโอเคพี่วีลุกออกไปก่อนคือตอนนั้นพี่วีเหมือนคลานมาทับเราแล้วอ่ะเนาะเขาบอกว่าพี่วีลุกออกไปก่อนแล้วหนูไปเปิดให้สักนึงก็ออกไปเปิดแล้วก็เป็นเหมือนเจอแบบคุณป้าใส่ชุดแบบเหมือนชุดเวลาเราไปนวดอ่ะชุด
เออ
อืมอืม
เป็นชุดนวดไทย
เออ
อ่า
เออ
ขาวๆแบบเทาๆหนูก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่ามันง่วงมากใช่ป่ะเราก็เลยบอกเขาว่าแบบเรายังไม่ทำความสะอาดเพราะเราคิดว่าต้องเป็น
มุดมุด
housekeeper แน่ๆเราก็ปิดประตูแล้วก็กลับมานอนแล้วตื่นเช้ามาก็แบบไม่มีอะไรก็เหมือนคุยกันทั่วไปปกติไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยใช่ป่ะพอคืนที่สองตื่นมาเห็นคนนู้นเจอผีพี่ปิงปองเจอพี่ไอสึเจอทุกคนเจอบอกพี่ว่าพี่วีเรารีบเก็บของแล้วไปกินแบบไปกินข้าวไปฟังอื่นเล่าเรื่องผีดีกว่าดีเราไม่
อืม
เออ
เจอเลยพี่วีไม่เจอหนูก็ไม่เจอจริงด้วยแล้วก็
<laughs> ไอ้เหี้ย
เก็บกระเป๋ากันตื่นเต้นดีใจไปนั่งข้าวกับพี่เติ้ลพี่ปิงปองเขาก็เล่าเรื่องว่าเขาเจออะไรบ้างแล้วเขาถามว่าเราไม่เจอเหรอหรือว่าไม่เจอเลยเจอแค่พี่วีคานมาทับคืนแรกน่ากลัวกว่าผีอีกแล้วก็ไม่เจออะไรละพี่วีอยู่อย่างเงี้ย
เออ
น้ำตามันก็ไหลแล้วก็ว่าพี่วีมึงคืนแรกอะที่มึงเจอคนมาคานทับมึงอะเขาแบบยืนอยู่ข้างเตียงบัว
ใคร ขนลุกแล้วอ่ะ
หนูบอกว่าใช่พี่บอกว่าไม่ใช่กูนะที่คานไปทับมึงอะกูผมสีน้ำตาลไงพี่วีใส่ชุดนอนแบบแขนสั้นขาสั้นใช่ป่ะแต่มันชุดกระโปรงสีขาวตอนที่หนูเล่าว่าแบบพี่วีมาทับอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ใช่พี่วีแล้วพี่วีเห็นเนี่ยนะว่ามีผู้หญิงมายืนอยู่ข้างเตียงหนูแต่แบบว่า
ไอ้เหี้ย ไม่กลัว
มันบอกว่ามันคิดว่าเป็นมึงกำลังลุกจะไปเปิด
แต่ยืนอยู่ท่าเนี่ยอยู่ข้างเตียงแต่หนูคิดว่าพี่เพราะมันมี body มันมีสัมผัสแล้วมันเป็นลมหายใจอยู่ข้างหน้าแบบแต่ผมมันบังไงแต่เป็นผมสีดำเราก็ไม่ได้คิดอะไร
สัมภาษณ์ เหี้ย
นี่เป็นการเปิดมูดรายการที่ใหม่มาก
โอ้แปลกๆเนอะ
เปิดด้วยเรื่องผี
อ่ะตัดออก ได้
แป๊บนึงไม่
เรื่องนี้แหละใส่เข้าไป
เฮ้ยหนึ่งกูอยากรู้แป๊บนึงว่าแล้วคนที่เปิดประตูไปเจออันนั้นคือไม่
เขาบอกว่าไม่น่าใช่ housekeeper เพราะมันประมาณตี 4
เออใช่ป่ะอ่ะ
มันมาผิดเวลามากๆเลยอะถ้ามาตอนตี 4คงว่ามันแปลก
ก็เรียกว่าทักทาย
เหมือนมันเป็นร้านอาหารเก่าแล้วข้างในมันคุกใต้ดินอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะ
โอเคโอเค
จบเรื่องผีไป
กลับมาทีนี้
จบแล้ว โอเค
ตะเกียเหนิง intro ไว้ว่าทุกคนอะออกไปเที่ยวแต่เธออยู่ห้องคนเดียวแต่
คือเธอเป็นคน
ไม่เที่ยงคืนไม่เที่ยงคืนค่ะ
ทำไมเธอเป็นคนไม่เที่ยวหรอ เลยหรือเคยไปแล้วไม่ชอบหรือยังไง
ไม่ คือเคยไปนั่งหรือว่าเป็นงานวันเกิดเพื่อนหรืออย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไปร้านนั่งชิลนั่งอะไรอย่างเงี้ยไปได้
เออ
เออ
แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่าถ้าไปแบบ
อืม
ผับ
ผับเลยอย่างเงี้ยไม่ไปเลยเพราะว่าไม่ค่อยชอบเสียงดัง
เสียงดัง
อ๋อไม่
อ๋อ
ใช่
ชอบเสียงดังแต่แฟนคุณเนี่ย
ไม่ชอบเสียงดัง
ตัวท็อปเลย
เจรัก
จริงเหรอ
คือใช่เพราะว่าไม่ใช่แค่เจแบงค์ทุกคนดูชอบไป
ใช่เพื่อนๆใช่
คือแกงนั้นเขาไปกันบ่อย
อ๋อใช่ไม่เคยเจอเหนิงเลย
เป็นแก๊งแบบเรารักเนี่ย
<laughs> ใส่เสื้อทีม
อยากซื้อสติกเกอร์ติดรถว่าแบบเรารัก
ไอ้
และเพลง
แล้วการที่ไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาปะวะ
อืม
ไม่ค่อยเป็นค่ะแบบว่าจริงๆแล้วป๊าป๊ากับอาเฮียก็เป็นคนเที่ยวอะไรประมาณนี้เหมือนกัน
อืม
มันเราก็เลยแบบชินที่เขาจะเป็นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแล้วเราก็ปล่อยเขา
คือเราก็ชิลๆปล่อย
ก็ปล่อย
เออ
หึงไหม
คือปล่อยไม่ปล่อยมันก็ไป
นั่นน่ะดิ
หึงไหม
คือปล่อยไม่ปล่อยมันก็ไป
นั่นน่ะดิ
ก็เลย คือช่วงแรกก็อาจจะมีแบบกูไม่อยากปล่อยแต่เอ๊ะมึงก็ไปอยู่ดีกูก็เลยแบบ
คือแรกๆอะปล่อยปล่อยปล่อยเลยแต่ว่ามันก็จะมีที่แบบว่าหนักมากหนักมากหนักมากก็
มีช่วงที่ต้องออกอะ เลย หาข้อ
เออ
พยายามจะดึงลงมาดึงไม่ได้อะก็ปล่อยแต่ตอนนี้คือปล่อย
ถึงจะดึงมันลงมาอย่างไร
มันก็ไป
มันก็ไปอยู่ดี
อยู่ดีใช่
เฮ้ย
แต่ก็ดีนะเขาก็ใจกว้างนะแบบว่า
ชิลนะชิลนะ
เออมันดูชิววะ
ดูแบบ
คือมันผ่านจุดที่ไม่ชิลจนมันชิลแล้วไงคะคือแบบ
เออดู ดีมาแล้ว
อ๋อเออ
ว่ามันค่อยๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
งั้นถามจุดที่ไม่ชิลปกติถ้าเวลางอนหรือไม่พอใจหรือเวลาอยู่กับแฟนเป็นยังไง
เออ
แต่ก่อนอ่ะจะนิ่งแล้วก็จะจัดการตัวเองพอรู้สึกว่าเราจัดการตัวเองอ่ะจะง่ายสุดการจะไปจัดการคนอื่นหรือเปลี่ยนคนอื่นอะยากแต่หลังๆรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องจัดการตัวเองวะแล้วก็จะเป็นแบบว่าอ่ะมาเลยมาเลยแบบ
อืม อ่ะ
บวก
ก็บอกเลย
มา together แบบว่า
เขาก็บอกไปว่าไม่ชอบ
ใช่แต่คือปกติอะตกลงกันอยู่แล้วว่าถ้าเวลามีอะไรอะจะพูดเลยคุยเลยแล้วก็เคลียร์ให้จบตรงนั้นเพราะว่าไม่ชอบแบบค้างคาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันเล็กๆน้อยๆเราแบบจัดการตัวเองดีกว่าหรือว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะแบบเปลี่ยนยากไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หลังอ่ะ
แป๊บนึงนะอีเหนิงอะเหมือนปลงตกอะมึงว่า
ของไม่
กู
ไม่รู้ตัว
รู้ตัว เจหนึ่งนี่คือเป็นเพื่อนกันอายุเท่ากัน
ใช่อายุเท่ากัน
อืม
คุยกันอยู่ประมาณ2 ปีก่อนที่จะแบบคบกัน
จริงเหรอ
คุยแบบรู้เลยว่าจีบกันบ้างหรือว่ามันเนียนเนียนวะ
ช่วงเนี่ยมันเนียน
มึงกูขอเล่าช่วงแรกที่เจเลอร์จีบต้าเหนิงกูเนี่ยเป็นสักขีพยานนะมันจะจีบกับพี่ภู
อ๋อคุยเป็น ทำไมคะ อืม
ใช่
อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เหลือใจนะคะเหลือใจ
เหลือใจ
เหลือใจ
แล้ววันนั้นนะอีเจเลอร์ก็เหมือนเครียดมากเพราะว่าตอนแรกอะต้าเหนิง
ไม่เลย
มึงไม่ยอมใช่ไหมมึงไม่
เห
ใช่
ชอบเขาตอนแรกอีเหนิงคือไม่เอาเจเลอร์อีเจก็มาแล้วก็แบบทำไงดีเขาไม่ชอบผมนู่น
รอ
เห็นไหมไอ้
นี่นั่นแล้วก็เหมือนแบบปรึกษาแหละว่าทำยังไงดีเขาแบบ reaction ประมาณนี้ควรถอยหรือควรไปต่อหรือบาบาบาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็หายไปก็ไปจัดการตัวเองแหละมาแล้วกลับมาอีกทีก็เริ่ม official เป็นแฟน
เฮ้ยแต่
อ๋
กัน
ชีอดทนมากนะ
อ
แต่นางจีบนานมากกว่าจะ commit ใช้เวลานานเท่า
2 ปีใช่
แล้ว
ไหร่กว่าเธอจะ
จริงเหรอ
ตอนแรก
2 ปี
2
2ปี
ไม่ชอบเลย
ปีจริงปะเนี่ย
มึงจีบ 2 ปีนะ
ป่ะ นานมาก
2 ปีคือพอมันเป็นเพื่อนกันอะเราไม่ได้คิดกับฝั่งเขาตั้งแต่แรกคิดว่าเขาคงไม่ได้คิดเหมือนกันแต่ว่าพอมันคุยไปนานๆอะเจเป็นคนที่แบบว่าถ้าเราหายไปเลยเขาจะไม่ตามแต่จนกว่าเราจะกลับ
อืม
เออ
มาอย่างเงี้ยคือปกติอะเป็นคนคุยอะคนได้ไม่เกินแบบ2 อาทิตย์เจอะคือนานที่สุดเพราะว่าไม่ชอบคนที่แบบว่าอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จู้จี้จุกจิกไม่
ใช่
อ๋
อืม
ไม่ชอบ
ชอบ
อ
อีเจก็เลยไม่ตามก็เลยได้
ไม่เออ
ใช่ตอนหลังอีเจหายก็เดิมอีกหายไป
<laughs>
เลย
กลับมาบ้างกลับมาบ้าง
ทุกวันนี้สังเกตเวลาใครถามหนูว่าเจไปไหนจะบอกว่าไม่รู้คือไม่รู้จริงๆไม่ได้ประชดเวลา
ไอ้เหี้ย เหรอ
อ๋อ
แสดง
เจไปไหนเนี่ย
เราก็
ว่าเราไม่ต้อง
ไม่รู้
ปล่อย
รายงานกันว่าอยู่ไหนแล้วเหรอ
ใช่ไม่ค่อยใช่
แป๊บนึงนี่กี่ปีแล้วนะสี่
น่าจะเข้าปีที่5กำลังจะ5ใช่
ปีที่ห้า
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กันมาจน settle ทุกอย่างแล้วมันก็เลย่แบบ
ใช ใช่
แล้วอย่างตอนนี้นี่เจอยู่ไหน
flexible ขึ้น
นั่นน่ะดิ
<laughs>
ขอย้อนกลับไปนิดนึงสมัยที่แบบคือมีเจมาคุยเนี่ยช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคนอื่นที่เราคุยด้วยอยู่ไหม
อ่ะ
ฮอตไหมคนจีบเยอะป่ะ
แบบเป็น choice ให้เลือก
เออ
กูรู้มึงฮอตเพราะกูรู้ใครชอบมึงบ้าง
มี
จริงเหรอมีใครบ้างวะ
เออจริงเหรอเนื้อหอมใช่ไหม
กูไม่บอก เนื้อ
เนื้อ
เออ
หอม
หอม
เออ
ก่อนที่
แป๊บนึงกี่คน
เอางี้มากกว่า5คนไหมคนที่พยายามจะเข้ามาจีบเราก่อนเจเลอร์
น่าจะประมาณ
อ๋อ
อีเหนิงเนื้อหอมมากกูอยากเนื้อหอมเหมือนต้าเหนิง
เนื้อหอมมาเอกยังไงดี มึงอยากเนื้อหอม
มึงอยากเนื้อหอม
ได้กูจัดให้
กูอยากเนื้อหอมเหมือนต้าเหนิงมากไม่รู้ว่าต้องทำบุญวัดไหนถึงจะต้องปังขนาดนี้
ฮะ
ไม่ต้องทำบุญวัดไหนเดี๋ยวพวกกูพาไปเนื้อหอมได
เหนิง โอเค นี่มึงดูหัวกูเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
้ บอกหนึ่งก่อนว่าหนึ่งเราแป๊บหนึ่งทำให้เนื้อหอมก่อน
โอเคเราตรงนี้ค่ะ
มานัตตี้แอบมานิดนึงเมื่อกี้นัตตี้เนี่ยอยากเนื้อหอมกูมีวิธีที่ทำให้มึงเนื้อหอมจัดการมันเลยดิม
แต่ จริงมาลุยลุย
ก็คือกูไม่ต้องไปไหว้พระที่วัดไหนแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเลยพวกกูจัดให้อย่างนี้
อุ้ย
เป็นไงเนื้อหอมยัง
อุ้ยมึงแต่มันซึมเร็วมากเลยอะ
อุ้ย
เป็นไงมึงหอมไหมล่ะจ๊ะ
หอมมากนะ
จะบอกให้ว่าไม่ใช่หอมอย่างเดียวนะเนื้อยังเนียนทุกสัมผัสอีกด้วยนี่
เฮ้ยแต่ว่าเนียนจริงนะ
จริงอ่ะไป
บอกเลยว่ากูทาให้มึงเนี่ยซึมเร็วมากไม่เหนอะผิวเรียบเนียนสุดฤทธิ์
ไม่เหนอะ คือไอ้ก้อยอะเทเยอะมากมึงแต่ว่าพอนวดไปเรื่อยแล้วมันไม่เหนอะจริงว่ะมันซึมไปเลยคือนอกจากมันจะเรียบมันจะเนียนแล้วกลิ่นมันฟุ้งหอมมากมึงรู้ป่ะหอมทะลุแมสเข้ามาเลยอะ
ซึมจริง
จริงๆ
ขนาดกูใส่แมสยังหอมทะลุเข้ามาเลยอะมึงกลิ่นอะไรเนี่ยที่ท้ายกูอยู่เนี่ยกลิ่นอะไร
ถูก บอกไปค่ะ
จิวี่ซากุระ
โอ้ยกลิ่นดอกไม้
ขออนุญาตโชว์นิดนึง
แต่ว่ายังไม่ใช่แค่นี้เขามีอีก3กลิ่นด้วย
ที่คิวบิพี่เลย
กินอะไร
กัน
มีอะไรบ้างอันแรก
บ้างคะ
Cooling Lotus
อันที่สอง
Radiant Rose
Radiant Rose
Aura Orange
กูขอกดมาดมได้ป่ะแต่ละอัน
ได้กลิ่น
อุ้ยอันนี้ก็หอมอะมึงอันนี้ก้อยซะหน่อย
อันนี้ กลิ่น Aura Orange ดม
อุ้ยอันนี้ออกกลิ่นส้มสดชื่นนะอันเนี้ยรู้สึกสดชื่นรส
ดม แต่ได้
แป๊บนึงโชว์สามกลิ่นนี้ใกล้ๆกล้องหน่อย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
สามกลิ่นนี่เลยค่ะ
โอเค
กลิ่นแรกอันนี้
มีทั้งหมด4 เฮ้ย
ตอนนี้กูผิวหอมเนื้อหอมแล้วก้อยก็เนื้อหอมแล้วเหลือมึงอะเทมแล้วก็
ฉัน
ว้าว นี่นะคะเราพร้อมแล้วค่ะที่จะมาสาวเนื้อหอมไปเจอกับต้าเนาะ
ไปได้แล้วไปเจอเหนิงกันค่ะ
เอามา
หอมแล
หอมแล้วค่
หอม้แล้ว
วตัว
ะ
เนื้อหอมมาก
หอมแล้ว
กลับมาหาหนึ่ง
กูอยากรู้ว่าผู้หญิงที่จะมาเป็นเพื่อนต้อง character แบบไหนถึงจะมาเป็นเพื่อนสนิทเราได้นาดาวนี่หนึ่งสนิทกับใครสุด
เบลกับฟังค่ะแล้วเป็นผู้หญิง
อ๋อฉันเพิ่งเห็นรูปแกงแกน่ารักมันดูเป็น character ที่
เดี๋ยวกับฟัง ฟังสามคนเลยอะจริงจริง
เป็น
ผสมกันพอดีเนาะ
แก๊งโง่ๆอะ
อีเบลก็เดือดด่ามึง
เอเบลอย่างเงี้ยแต่แบบว่าถ้าเกิดว่าสามคนนี้มีปัญหาไม่มีใครช่วยใครได้เลยอ่ะ
แต่อยู่เป็นกำลังใจให้กัน
ใช่
คือตอนนั้นน่ะชวนอีหนึ่งมาออกแล้วแล้วกูอะ
ใช่แต่ว่า
DM คุยกับอีเบลว่าแบบว่า
เฮ้ยมันอยากมาออกนะ
กูถามว่าเบลมาแซบซีความรักเป็นยังไงบ้างบอกว่าแซบมากแม่โสดสนิท
เมื่อวานเจอบอกว่าฝากมาขายนะว่าตอนนี้โสดอยู่
โสดแล้วจีบได้นะคะเขมิสลา
โสด แม่โอเคไม่ได้โสด
มึงแล้วอีเบลน่ารักมากไม่งั้นเพื่อนกับอีเหนิงไม่ได้จริงๆ
เบลน่ารักมากจริง
จริง
อีเหนิงดูไม่เอาคนนิสัยไม่ดีเป็นเพื่อนมึง
ๆอีเถิงดูแบบตบคนเหมือนกันนะ inner อะไร
เฮ้ยแต่เวลาแบบพอเป็นเรื่องเพื่อนอะเราจะไม่ค่อยทะเลาะแต่ถ้ารู้สึกว่าไปไม่ได้ก็คือห่างกันเลย
อ่ะ
ก็คือไม่
เอาการแยก
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เคยไปทะเลาะกับผู้หญิงแบบเพื่อนผู้หญิงด้วยกันปะจนเลิกคบมีปะหรือว่า
กันไป
ก็มีหนูก็จะบอกที่หนูคบเพื่อนผู้ชายเยอะกว่าเพราะว่าผู้ชายมันไม่ค่อย
ไม่ถึง ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอะไร
จีบ
จุกจิก
ไม่ค่อยจู้จี้
ไงไม่
มาก
จุกจิก
จุกจิก
สบายสบาย
ใช่ใช่คือ ผู้หญิงที่ไม่เจ้าติดก็มีนะแต่ว่ามันก็จะน้อยกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเถียงกัน
น้อยกว่า
จริงเหรอมึง
กับตันแล้วทะเลาะกันแล้วไม่อะไรแล้วหนูพูดก่อนเนี่ยเหรอว่ามึงไม่ได้มีเพื่อนเยอะนะนี่แบบว่ามึงก็ไม่มีเหมือนกันแล้วขำเลิกทะเลาะกันเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนแล้วจริงด้วย
ไอ้เหี้ย กูกับมึงให้ทะเลาะกันเพราะว่ามึงกับกูไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนนะ
คือทะเลาะกันแบบเถียงอะแล้วแบบเหมือนอยากด่ากันอย่างเงี้ย
เถียงเรื่องอะไร แต่อีกกับก็ตลกอีกกับเกรียนมากเลยอ่ะ
ตลกมากตลกมาก
กับตันเออจริงเกรียนมาก
มึงตอนนั้นมาออกรายการกูแบบกัปตันมึงเป็นเด็กแบบนี้เหรอกูไม่เคยรู้
เด็ก
เป็นอย่างนั้น
เลยอ่ะ
เปรตกับตันอ่ะ
เลยอะเป็นอย่างนั้นเลย
เด็กเป็ดจริง ใดๆก็นั่นแหละก็คือจริงๆเพื่อนหายากเนาะทุกคนมีเพื่อนที่ดีก็เก็บไว้
อ่ะกลับมา
ใช่
เรื่องขอย้อนแล้วอะไรวะที่ทำให้รู้สึกว่าอ่ะลองคุย
ก็ได้
เออ
ก็ได้วะอย่างเงี้ย
ก็หน่อยวะ
แบบวิ
คือช่วงนั้นเหมือนกับว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แบบไม่ได้รำคาญคนเนี้ยคือเราคุยกับคน
อ
อ๋อ
นี้ได้
ืม
พี่รำคาญ
ก็ ใช่ที่รำคาญ
เพราะปกติคุยแป๊บเดียวก็เลิกคุยเพราะรำคาญฮะ
ใช่ เพราะว่าคือรู้สึกว่าไม่ชอบให้ใครมาแบบจู้จี้จุกจิกกับเราเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเจเป็นคนที่แบบว่าเขารู้ว่าถ้าเรานิ่งเขาจะไม่พยายามมาแบบ
จุกจิก
มางองแงงงูงี้
ใช่
เจดูรู้
แล้วเรา
มันรู้
จังหวะ
น่าจะอยู่กับคนนี้
จังหวะ
เออ
ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอคุยก็ไม่มีอะไรที่แบบซับซ้อนมากมันมีความเป็นเพื่อนกันด้วยมั้งคะมันเลยแบบง่ายใช่
สบายใจอยู่กันง่าย
ก็แบบรู้สึกว่าเริ่มแบบชอบเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเขามาบอกชอบหรือไหมหมายถึงว่าวิธีการจีบของมันมันจีบยังไงวะ
เออ
คือไม่ได้พูดอะไรตรงๆแต่ว่า action มันชัดเจนใช่
การกระทำ
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วจุดไหนที่มันมีการแบบขอเป็นแฟนหรืออะไร
ทางไลน์
เหรอ
ใช่เพราะว่าชีรู้สึกว่าแบบชีจะไม่ไหวแล้วเว้ยหมายถึงว่าจะแบบเป็นแฟนกันไหมถ้าไม่เป็นชีก็แบบจะถอยเองว่าอ้าวก็เป็นดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ง่ายๆไหม
เออง่ายๆประมาณ
ง่ายๆเพราะว่ามัน2 ปีเรารู้สึกว่าเราเรียนรู้คนคนนี้มาใช้เวลา
นาน
เออนาน
ไปแล้วใช่
แล้ว
แล้วจริง
แล้วแป๊บนึงแล้วระหว่าง2
ชัวร์เลย
ปีนั้นที่มันยังไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะเขาแบบอยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงวะมันเป็นเคมีหวานไหมหรือมึงกูหรือมันแบบ
ไม่ค่อยเจอเลยหรือว่าพอเจอยู่เชียงใหม่แล้วหนูอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยเจอกันภายใน2
อ๋อ
ปีนั้นเราเจอกันแค่แบบ3
อ๋อ
ครั้งหรืออะไร
ฮะ
คือน้อยมากใช่มันเลยใช้
ทั้งสองปีอะนะ
อ๋อแต่ว่ามันคุย
เวลา ใช่มันคุยแต่คุยก็ไม่ได้คุยเยอะนะคุยแบบไลน์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาทำให้เห็นชัด
คุยทุกแต่
ใช่
เช่นไงโทรทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่โทรเช่นแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาไลน์มาอย่างเงี้ยบางทีหนูก็แบบ3-4 วันแล้วค่อยตอบ
ฮะทำไงนะ
กูรู้แล้วทำไม2 ปี
เออจริง
ไม่เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้รู้จักเขามากขนาดที่เราจะ
จะ
มานั่ง
ไป
มาตอบ
ไอ้นี่เขาทุก
ใช่
ตลอด
วัน
แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะจริงจังกับคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าณวันที่คิดว่าโอเคจะไปต่อจริงจังอะก็คือเหมือนคนคุยปกติ
โอเค
ก็เลยกลับมาเริ่มคุยกันบ่อยๆแล้ว
อ๋อ
อีเจโรแมนติกไหม
เออหวานปะ
หวานไหมเออ
ปีแรกช่อใหญ่นะ
ตีแรกช่อใหญ่
อะไรช่อใหญ่ว่าไป
ดอกไม้ช่อใหญ่
ดอกไม้ช่อใหญ่นะ
เราไหมช่อใหญ่
ปีแรกช่อใหญ่ปีที่สอง
ก็จะเลี้ยงเรากันเรื่อยๆปีนี้ไม่มีเลยไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าชีอยู่โรงพยาบาล
อ๋อชื่อของบ้าน
ชีเข้าโรงพยาบาล
แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหวานไหม
อ่ะ เวลาวันกู
เราจะเป็น part แบบว่าดูแลอะไรที่เราดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวาเลนไทน์เราก็ไม่ค่อยได้ให้อะไรเหมือนกัน
อืม อ๋อไม่ได้ฮะ
ไม่ใช่ occasion ไม่ใช่สาว occasion มาก
เออ
ใช่
แต่วงกูเกิดก็เตอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยปะ
เซอร์ ไพรส์มีไหม
ไม่มี
มา
เขาแบบง่าย
ก็แบบว่าถ้าวันนั้นว่างตรงกันก็ไปกินข้าวหรือถ้าไม่ว่างก็แบบวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออแต่นี่คือ
ก็ชิ
ชิวๆเลย
ชิลๆใช่
ล
โอเค
อืม
เรียกกันว่าอะไรอ่ะ
I กับ you ค่ะ
อ๋อไอกับยู
ไอกับยู
แล้วก็มีแบบ baby
บ
ขี้หึงีไหม
อีเหนือมึงยอมรับมากูรู้มึงขี้หึง
ทั้งคู่เลย ทั้งเดิงและเจ
ไม่ค่อยแต่ว่าก็จะค่อนข้างปล่อยแต่ถ้ารู้สึกว่าผู้หญิงฝั่ง
มีเซนส์
มี
นั้นน่ะมีอะไรนิดนึงเราก็จะบอกเขาตรงๆเลยว่า I รู้สึกว่าคนเนี้ยต้องอะไรแน่เลยถ้าเกิดเราบอกได้
อ๋
พูดไปเลย
เราบอกให้หน่อยก็จะพูดตรงๆผู้หญิงมันมี
อ ใช่ไหม
sense น่ะ
เออ
มี
มันรู้สึกได้จริงๆว่าแบบ
จริง
คนนี้แหละ
คนนี้อะไรแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อะไร
อ่ะพูดถึงอนาคตกันมานิดนึงความรักเธออยากแบบพอคบมานานแม่ง เห็นภาพอนาคตไหมหรือปัจจุบัน
จริงๆก็รู้สึกว่าถ้ามันไปต่อได้ก็ดี แต่ว่าก็ไม่อยากจะแบบคาดหวังอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนคุยกันตลอดจริงๆเลยว่าแบบถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วบอกเลย เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เรียกว่าเสียเวลา แต่ถ้าอนาคตอะรู้ตัวแล้วแต่ยังฝืนไปต่อนั่นน่ะคือเสียเวลา
แล้วอยากแบบมีลูกมีเต้ามาคิดไหมหรือยังไม่คิด
ชอบเด็กมาก
ก็คือคิดว่าวันหนึ่งในอนาคตก็คือน่าจะแต่งงานมีลูกมี
มีลูกแหละ
ใช
ครอบครัว
เออ่
มีลูกผู้หญิงผู้ชายที่อยากมีหรือว่า
ได้หมดเลยแต่ว่าอยากให้อ้วนๆอะชอบเด็กชอบเด็กอ้วนอะชอบวัตถุทรงกลมหมา
ชอบเด็กอ้วนๆ
ไอ้เหี้ยกูอยากหยิบถ้วยหยิบชามให้มันสักอันดิ
ก็อยาก
เออมึงไปเอามาสักอัน
ให้มันถือ ชอบวัตถุทรงกลม
กลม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 
ถ้าเลี้ยงหมาก็อยากให้หมาอ้วนเลยอยากให้แบบชอบดูเด็กอ้วนๆเลย
เออ หมูตัว
แน่นๆเนาะ
แล้วมัน
หมูเหรอ
แน่นๆทำงานในวงการคือจริงๆเหนือก็คือเดินแบบถ่ายแบบเล่นละครทำ
แน่นๆค่ะ
อ๋อเออ
ทุกอย่างชอบอะไรอ่ะ
มันร้องเพลงด้วยเพลงมึงน่ารักนะกูชอบเออ
ชอบใช่ร้องเพลงทำชอบอะไรสุด
โอ้ยมันเลือกยากเหมือนกันนะเพราะจริงๆเวลาเราทำอะไรนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราชอบแล้ว
อินหมด
เราอิน
เราถึงเลือก
ชอบหมด
ที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่อินแน่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่
ก็ไม่ท
ก็ไม่เอา
ทำอะไร
ำสมมุติว่าในฐานะนักแสดงอยากเล่นบทไหนบ้างปะ
อยากเล่นแบบที่เป็นคนโรคจิตอะ ที่แบบเป็นประสาท
อีเด้อ
ไซโค
อะเออไซโคหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สนุก
น่าสนุกดีมัน
จริง
ไอ้นี่เป็นคนใช้สมองเยอะด้วยนะมันอาจจะแบบ พี่ว่ามันมีแบบผู้หญิงเวลาพูดถึงหนึ่งอะมันมีความเป็น inspiration ทาง
แฟชั่นนิส
แฟชั่น
ใน part ที่เขา
แฟชั่น
เขาแต่งตัวเก่ง
ยังไม่รู้จักเราอะเนาะ
คือมึงเป็นคนที่แต่งตัวสวยมากเนี่ยรูป IG มึงอันล่าสุดอะที่เป็นอันเนี้ยเดี๋ยวกู insert ให้สวยสัส
สวยมากสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
มึงกูจะถามว่ามีอะไรที่มึงรู้สึกว่าทำให้ self ขึ้นทำให้รู้สึกว่าแบบ
มั่นใจหรือว่า
เวลาแต่งตัว
มันมาจากข้างใน
สวยอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย
หรือเปล่าหรือว่ามันคืออะไร
เวลาแต่งตัวใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าเราจะชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้นอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็คือจริงๆมันคือการที่พอเรารู้ว่า body เราเป็นยังไงเราจะใส่อะไรแบบไหนให้มันเข้ากับมากกว่าใช่
ให้เข้ากับร่างกายของเรา โอ้จริงเนาะต้องดูอะไรที่มันเข้ากับตัวเอง
ด้วยใช่
อ่ะ
อ่ะ
ช่วงนี้ทำ YouTube ไหม
ฝากผลงาน
ไม่ได้เข้ามาปีหนึ่งแล้วก่อนแล้วเนี่ยมี
ชื่อว่า
ชื่อ channel อะไรอะ
ต้าเหนิงเลย
คอนเทนต์คืออะไรไลฟ์สไตล์เหรอ
ตอนแรกจะเป็นแบบว่าเบื้องหลังการทำงานต่างๆเรารู้สึกว่าคนเราเห็นแต่เบื้องหน้าของเราว่าเราทำงานอะไรข้างหลังเราแบบ
ตา
เบื้องหลังให้ดูเบื้องหลัง
เตรียมการอะไรยังไงบ้าง
ฝากไหมเราจะทำต่อ
ก็ จะทำต่อไหมหรือว่าจะไม่เข้า
ที่อยากคิดว่าจะทำต่ออยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรดีแต่มันก็ฝากไปดู
อ่ะไปกด subscribe ไปกด subscribe ไว้
ไป
เก่าก่อน
ก่อน
อยากให้หนึ่งทำอะไรเออ
ใช่
อ่ะโอเคฝากเหนิงด้วยไปติดตามเหนิงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณเหนิงมาก
อ่ะ
ขอบคุณมากเลยเห
ขอบคุณค่ะ
Thank you
รอขอบคุณม
ขอบคุณค่ะ
thank you
ขอบคุ
าก
นะคะตามเหนิงกันนะคะแล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะช่องอะไร
ณค่ะ
ใกล้ อ่ะ
นัตตี้
Dream
เออขอบคุณมาก
กด subscribe และกระดิ่งแล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ด้วยเธอ
พูดภาษา
นั่นแหละอ่ะพูดจบชื่อรายการ
ยังไงไหนเล่า
ยังไงไหนเล่า ขอให้ความรักทุกคนแข็งแรงนะจ๊ะ
ใช่ใช่แล
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณต้าเหนิงมาก
้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเจอกันเจอกันบ๊ายบาย
ไอ้ก้อยทองของกูหมดแล้วมั้งเนี่ยมึงเนี่ยนะ
ไม่เอากูอยากทาบ้างกูอยากทา Nivea White Lotion อุ้ยมีอยู่ข้างๆกู2
อ่ะ
ขวดกูก็ทาได้เลยดีกู
มึงใจเย็นๆเลยของกูหมดทำไงเนี่ย
โอ้ยดีมอย่างงกมีตั้ง4 ขวดตั้งแต่ต้น
ก็ชอบมากอันนี้ก็พูดจริงๆคือมันซึมเร็วมากทาง่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหมอะหนักนะคะ
คืออีก้อยกูว่าอีกนิดนึงมึงอาบละครีมอะ
ถ้าบ้านต้องไปซื้อ
ซื้อที่ไหนซุปเปอร์มาร์เก็ตกับเซเว่นอีเลฟเว่น
ถูกต้อง
มาก
กูพร้อมแล้วมึงกูจะไปข้างนอกเพราะว่าตอนนี้กูเป็นสาวเนื้อหอมกูต้องได้แฟนแน่
กูด้วย กูเป็นสาวเนื้อหอมแล้ว
ดีมึงหอมอยู่แล้วแหละ
เออเนาะ
งวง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 
ช่วงนี้อะเนาะเด็กๆก็ชอบมึง